เดียว
บี
โอ
B B
บี ยังไงก็ถูกอ่ะ
เราว่า B
ใช่ไหมคะคุณแม่
B
บีไหมคะ
ทำไมคิดว่า B
คิดว่า B
ฮะ
ทำไมคิดว่า B
ก็ดูเป็น B อ่ะ
เออ มีหนึ่งเชื่อเรายังมีสอง
B เป็นยังไง
มันก็ดูเป็น B อ่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่บีเหรอ
คือเห็นหน้าปุ๊บไอ้นี่กรุ๊ปเลือดบี
ไม่ใช่เหรอ เอ้ย B
ไอ้นี่กรุ๊ปเลือดโออย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ปะล่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ B ถูกต้อง
เห็นป่ะ
ไม่แล้วทำไมอ่ะทำไม
หยิบ ไม่ถูก
ไอ้ทายถูกไม่ว่านะ
ทำไมอ่ะทำไมคิดว่า B อ่ะ
ลักษณะแบบบีมากอะ
แบบนี้แหละเออก็แบบ B อ่ะ
แบบเนี้ยคุณคนบีเลยอะ
เป็นคน B ไม่ใช่เป็นคนดีนะเป็นคนบีอย่างเงี้ย
ไม่ปกติเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ไม่ใช่
ไม่ปกติ
คิดตังอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้นี่ก็บี คนอย่างเงี้ย
ไหนมีใครกรุ๊ปบีมั้งครับในนี้
เนี่ยเยอะเลย
นี่ไง
เอาไม่ปกติ
ราย
ใช่ไหม
นี้พวกเยอะนะ
อ๋อพวกเราเยอะอ่ะ
จริงๆแถวเนี้ยคือไม่ปกติทั้งนั้นเลย
อ๋อ แม่ผมกรุ๊ปเลือดอะไรเจดม
ก็ต้องเป็นบีป่ะก็ต้องเป็นบี
เอไหมไม่บีก็เออะ
โอ
ไม่บีก็โอ
แม่น่าจะโอโอปะ
โอ
แม่โอป่ะคะ
ใช่
แม่โอไหมคะ โอเห็นไหม
โอ แม่โอแม่โอแม่โอ
แม่โอ แม่โอค่ะ
โอสามารถให้ได้ทุกกรุ๊ป
ใช่
ใช่
เป็นเรื่องที่เสียสละที่สุดค่ะแม่
ถูกต้อง
ต่อไปใครขาดเลือดก็ติดต่อเจดมได้เลย
เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ คำถามต่อไป
คำถามต่อไป
คำถามต่อไป ไม่มีใครส่งคำถามเลยเหรอ
ไม่มี
กินเผ็ดไหม
กินเผ็ดไหม
อืม
ยากอะ
นึกไม่ออกว่ากินหรือเปล่า
ไม่น่าเผ็ด
เรากินเผ็ดมากเลยนะจริงๆอ่ะ
ใช่ไหม
จริงเห
ใช่
จริงเหรอ
รอ
หน้าไม่ให้
ไม่ได้ขิงหรืออะไร เรากินเผ็ดนะจริงๆถามแม่สิกินเผ็ดมาก
เผ็ดมากค่ะ
แต่เราแค่ไม่กินผัก
อ๋อไม่เป็นไรเข้าใจ ถ้าเรื่องนี้เราเข้าใจ
อืม
กินบ้างยังอ่ะ
แล้วกะเพราอ่ะ
หืม กะเพรา
เขี่ยกะเพรา
กินบางอย่างอะครับ
กะเพราเขี่ยกะเพรา
แล้วกะเพรากินไหม
กินใบกะเพราด้วยป่ะ
กินได้ครับกะเพรากินได้
เฮ้ยยังดีเราเขี่ยออก
จริงเหรอ
เรากินผัดกะเพราแต่เราเขี่ยกะเพราออก
เราไม่กินอ่ะ
ทำ สั่งไม่สั่งกะเพราไม่ใส่กะเพราอ๋อแต่กลิ่นอะไรเงี้ย
เอาผัดกะเพราไม่ใส่กะเพรากลิ่น
ใช่
แต่กินแต่กลิ่นอ๋อ
เอากลิ่นกับรสพอ
อ๋อ
ใส่ผง
โหดร้าย
แกแรงตลอด
อะไรครับเติม
เอาอะไรต่อ
เก็บ
เก็บแล้วใช่ปะ
หรือ
เก็บปะ
เก็บแล้วเหรอ
เฮ้ยอิ่มแล้วเหรอเอาดี
ตกลงยังไม่อิ่มไม่ใช่หรอ
อิ่มแล้ว
เต็มปากอยู่
ก็นี่ไงเต็มปากแล้วล่ะ
ผมเหรอ
อืม
เก็บได้ ถามอะไรนะไป
ยังไม่อิ่มไม่ใช่หรอ
ถามว่าอิ่มหรือยังเหรอ
เออนายยังไม่ได้กิน
นี่ไงต่อตรงนี้
ยังไม่อิ่ม
ไม่เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ
อ่า
โอเค ไม่เหลือแล้วไม่ใช่
เก็บเลยค่ะ
แคบหมูค่ะ
แคบหมูเอาเก็บไว้กินได้นะ
เอาใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋า
ใช่
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เก็บไว้กินตอน
มันไม่ได้เอากระเป๋าลงมา
อะไรวะเนี่ย
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ไร้สาระไปเรื่อย
เอาไม่มีคำถามแล้วเหรอ
เอาถามอะไรอีก
คำถามต่อไป นายคำถามต่อไปอ่ะ
อ่ะให้เราถามเหรอ
เออ
ทำไมเปลี่ยนเร็ววะ
ให้เราถามจริงเหรอ
ใช่ถามดิ ก็ตอนนี้ไม่มีใครถามไงนายก็ถามดิ อยากรู้อะไร อยากรู้อะไร ไม่มีอะไรอยากรู้
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ
ให้เวลา2 วิ
น้อยไป
5 วิ
ปลา
เขาบอกให้เก็บไว้ก่อน
เขาเก็บละ
อะไรครับเอาหมายถึงตอนนี้ใช่ไหม
อันนายเอาอันนี้ไว้กินอย่างเดียวปะ
ได้ได้
ไว้
เอาไว้สองอัน
อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้
เอาน้ำพริกไหม
น้ำพริกด้วยใช่ใช่เอา
อันนี้นะ
อายก
โอ้
อ่ะไม่กินอีก
กินแค่หมูจิ้ม
ไม่เอาครับเอา
ปลาอร่อยนะเพื่อน
เออปลา
ปลาอร่อย
เอางั้นเอาเก็บไว้
เอาจานออก
เอาไว้ตรงนี้แหละ
มากินก่อนมะ เออตกลงเราถามอะไรต่อดิ
เขาไม่ถาม
พี่ออกยัง
ให้ผมถามอะไรอ่ะ
ก็อยากถามอะไรก็ถามดิ
ไม่อยากรู้เรื่องพวกเราหรอ
เดี๋ยวก็ตอบว่าไม่อยาก กว่า
กลัวคำถามอ่ะเห็นหน้าแล้วกลัวคำถาม
ได้
จัดไป
เห็นหน้าแล้วกลัวคำถามมาก
คำถามเราก็คือ
B1 อ่ะ
ชอบอะไรในตัวเรา
ทุกตรง ตอบไม่ถูก
ห้ามซ้ำ
เออ มาวนด้านนี้ วนทางนี้วนทางนี้
ข้างหลังตอบก่อน
โอ้ย
ให้ข้างหลังตอบก่อน ปากกาพร้อมจด
คนสุดท้าย
เออวนด้านนี้ก่อน
เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม
เอาลองดูลองดู
ไม่ได้ก็เอาก็ให้เราถาม
เอาโอเคจ้ะเชิญค่ะ
ข้างหลังกันค่ะ
อ่ะข้างหลังก่อนเลยครับ
น่ารักค่ะ
น่ารัก
หมดทุกอย่าง
ห้ามซ้ำด้วยนะ
รอยยิ้มครับ
โอ้โห
อดทนหมายถึงอดทน
อดทนต่อดมแดด อดทนกับพวก
ที่เขาบอกว่า
เขาบอกว่าอดทนพวกเราได้ยังไง
เอาคนถัดไป
ทำไมมีฉัน ต่อค่ะ
ต่อค่ะ
ไม่ถ้าซ้ำกันตอบไม่ได้ก็เกมฟาว
อะไรนะแต่ว่า
แต่ว่าจบเกมนี้ไงเริ่มคำถาม
หล่อที่สุดในช่องแล้ว
อุ้ย
ห้ามซ้ำหรือไปในทิศทางเดียวกัน
อาจารย์
โหดร้ายโหดร้าย
โหดร้ายนะคะ
นี่ทำทีสิทธิ์หรือเปล่า
เป็นกันเองนะครับเป็นกันเอง
โอ้โห จะเหลืออะไรถึงเราอะ
เอาน้องน้องคิดอยู่น้องจดอยู่น้องจดอยู่
หนึ่งคำ
น้องชาย
หนึ่งคำเต็มจัดการขอหนึ่งคำ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเขาโต๊ะนี้แล้วนะ
โอเคงั้นนับเป็น
แล้วก็เป็น
นับเป็นแบบ
พี่ชายแล้วก็นี่
คู่กัน
หมดแยงตรง
แก้วแก้วแก้ว
ยังพี่ผิงก่อนพี่ผิง
ไม่ได้คิดเลย
พี่ผิง
สองกล้องเลย
เอาพี่ผิงคนสุดท้ายแล้วครับงั้น
อ๋อพี่ผิงจะเอาคนสุด
โอ้ย
ไปแล้ว
บอกเขาไปแล้วเข้าไปในทิศทางเดียวกัน
ห้ามไปในทิศทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
จะตอบแล้วนะ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะ
ตอบแล้วนะชอบนิ้วมือ
เออแต่นี่ยาวอ่ะอิจฉา
ได้แล้ว
ได้เยอะเลย
อย่าขายเลย
จดจริงจดจริง
โอ้
พี่พายพี่พาย
เอาเรียนคิดแค่ของ
เขามีสลับอย่างนี้เขามีสลับมาหาแฟนคลับอะค่ะ
ใจ
ๆอ้าวเป็นแบบมีน้ำใจนะ คำตอบในหมวดเดียวกัน
ค้างไปเลยค้างไปเลย
ตัวสูง
ตัวสูง
โอเค ตัวสูงเดี๋ยวไม่ใช่ มาแขนยาว เท้ายาวอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่ใช่ชอบนิ้ว
อะไรนะ
ไม่มีอะไร ยังไม่ถึงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
อ๋อโอเค อ่ะตัวสูงไปแล้วครับ
ใช่ บอกว่าเป็นลูกชายที่สนิทกับคุณแม่ดี
เอ๊ ทำไมทุกคนตอบวิชาการ
เป็นลูกที่ดีอ่ะ ลูกที่ดีนะเจ๊นงรักเนี่ย ลูกชาย
พี่อาร์ตเครียด พี่อาร์ตเครียดเหรอพี่
นั่นเหรอ
อ่ะเอมมี่
ยากจัง
อ่ะ
ชอบหนุ่มมาดนักดนตรีค่ะ
เฮ้ยเราเป็นนักดนตรีว่ะ
แต่ไม่ใช่นักร้องไง
อย่าร้าย เจ็บไหมล่ะ
นักดนตรีก็
โหละ
พอแล้ว
ถือว่าเป็นนักร้องได้
มันคนละก็คือห้ามตอบเป็นนักร้อง
ห้ามไปในทางเดียวกัน
ใช่ห้ามไปในทางเดียวกัน
ตายแล้ว
ไป
ใครก่อนเนี่ยพี่อาร์ต
พี่อาร์ตก่อนใช่ไหม
แล้วแล้ว
คิดว่าคณินเป็นคนที่รับฟัง
เป็นผู้รับฟังที่ดี
ไม่เป็นผู้ที่แบบว่ารับฟังคำพูดที่แปลกๆของเราได้
อดทนไงซ้ำ
เอาแล้ว
แล้ว
เมื่อกี้มีอดทนมีคน
อดทนไง
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มีเสียงแบบพิงด้วยนะจ๊ะตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
นี่ก็ยังคิดไม่ออกเลยเหรอคิดยัง
คิดอยู่แล้ว
อ่ะถ่ายภาพเก่ง
ขายภาพเก่งขายภาพเก่ง
เซลฟี่ไงเซลฟี่
ยังไม่มียังไม่
ไม่มียังไม่พูดถึงการถ่ายรูปเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอเซลฟี่เก่ง
ไม่ใช่รอยยิ้ม
ชอบเราเซลฟี่เก่ง
เป็นไปได้
รอยยิ้ม
ก็บังคับเองไม่ให้ทำได้
ความตัวคนต้นๆไม่รู้
เออนี่ไงขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้นั่งก่อนเลย
เฮ้ยแต่มันต้องเข้าก่อนไง
ใครอ่ะนี่หนูอ่ะ
อ่ะ
เราต้องสลับไปฝั่งนู้นไง
มาฝั่งนี้ไง
ฝั่งนี้
ดีว่ามันเบี้ยวเฉย
หายเลย
ไม่หายยังไม่หาย
ตาย
ไม่เอาไม่เอา
ตายแล้วชอบตีกา
ชอบตีกา รอยชีค่ะรอยชีได้เลย
จริงเหรอ
จริงเขาตอบมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
โอ้ยยิ้มแล้วตาย
ไงต้องนั่นตีกาไปแล้วเราชอบจมูกใช่ไหม
ได้ได้
ถือเป็น
เขาจะด่าเราไหมเนี่ย
กายภาพบนหน้าไม่เอา
โอ้ ก็ไม่ใช่บนหน้าไงนี่กายภาพบนหน้า
บนหน้าบนหน้า
นิ้วมือมันไม่ใช่งั้นขาไหม่แกขา
นิ้วเท้าไหมนิ้วเท้า
ยังไม่เห็น
ไม่ได้ไม่ได้นับรวมกับนิ้วมือ
นิ้วเท้ากับนิ้วมือตัดกันได้
ชอบนิ้วเท้า
ไม่ไปทางเดียว
เราบอกว่าที่ตามมาทุกที่นี่คือ
ไปดู
ชอบนิ้วเท้ามันได้เหรอ
ชอบลายเซ็นอะไรก็ได้ลายเซ็นอะไร
<laughs>
ตลอดเลย
เรียกตายแล้วเอาเลย
สวย
ไว้ ได้นะ
เนี่ยคิดผิด
พี่ตอบแล้ว พี่บอมตอบแล้วเหรอ
อ่ะแพน แพน
อะไรพี่บอมตอบแล้วเหรอ
เออตอบแล้ว
แต่ตอบเรื่องลายเซ็น
ผ่าน
ลายเซ็น
ไง
แล้วลายเซ็น
ไง
อ๋อ
ฟันสวยค่ะ
ฟัน บนหน้าอีกเดี๋ยวบอก
บนหน้าอีกแล้ว
อันนี้อยู่ในหน้าอยู่ในหน้า
มันเป็นช่องปาก
ช่องปาก
เกี่ยว
มันหมดแล้วไม่มีอะไร
อ่าฟันฟัน
ชอบการแสดงอะไรเลยเหรอ
แล้ว
ทำไมเขายอมง่ายจังอะ
ทำไมไม่มีใครชอบการแสดง
ตอบแล้วหรอก พี่ฟ้าช่วยตอบเลย
โอเคโอเคโอเค
อันนี้
ได้
ก่อน
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้พูดไปแล้ว
อะไรวะ
เขาพูดเองไง
เขาพูดไปแล้วก็ไม่รอเลยรู้เปล่าเดี๋ยวจะพูดเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดไปแล้ว
ฉันเหรอ
เอาเลย
เป็นสุภาพบุรุษ
เฮ้ย
แล้วตอบอย่างนี้พี่จะเหลืออะไรวะ
รู้ได้ไง
เออ
หนูตอบแบบนี้แล้วพี่จะเหลืออะไร
เราสัมผัสได้
ที่แสดงที่แบบสัมผัส
ที่แสดง
อ่ะเธอคนสุดท้าย
อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ สวย
ดูแล้วสายตา สายตาความหวังของหมู่บ้านเลยนะ
เย่อหยิ่งอะ
เหยียดหยามอ่ะ
ความหวัง ไม่ก็
ไม่ก็
อะไรวะ
คนเนี้ยเขาชอบทุกอย่างที่เป็นเพื่อน ทุกอย่างที่พูดมาของเขา
เออ
โอ้ยโอ้ยจดเลย
นั่นแหละค่ะ
ยอมให้ดีไหมเนี่ย
ยอมเธอ
ก็เมื่อกี้ไงคนถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก โอเคปะ
เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ก็อยู่เฉยๆเขาก็รักแล้ว
ยังเหลือยังเหลือ
ชอบตรงที่มีครอบครัวที่น่ารัก
เขามีสาระจังเลยเราดูไร้สาระ
เราดูไร้สาระ
ขอบคุณแทนเจเจด้วยครับ
อ๋อจริงๆต้องบอกว่าอะไรชอบความเกรียน
ได้ละ
ความเกรียนที่ไม่ปกติของนายอะเราชอบ
ความเกรียนที่สุภาพ
จริงเหรอมันดูไม่ปกติจริง
เอ้ยแต่มันน่ารักไง มันไม่ปกติแบบน่ารัก
ตอนนี้พี่ถิงงานหนักแล้ว
ไม่ได้เลือกเป็นคน
เหลือพี่หนึ่งพี่เฮ้ยนะ
เรากลัวหายไปไหน
พี่หนึ่งกับแบบว่า
ชิงเลยใครชิงก่อนได้ก่อนไม่รู้นะ
เราว่าน้องมีอะไรน่าค้นหา
โอ้
คนน่าค้นหา
บางทีเข้าใจแต่บางทีก็ดูไม่เข้าใจ
บางทีดูเข้าใจได้บางทีดูไม่น่าเข้าใจ
สรุปมันดีไหม
ดี
อ๋อดีนะ
มันเป็นเสน่ห์คุณ ที่หนึ่งค่ะอ๋อ
อาจจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ
เออจริง อันนี้เรื่องจริง
ตอนนี้เราไม่เข้าใจ
ตอนนี้เราก็ไม่เข้าใจ ไม่ตอนนี้เราไม่เข้าใจกันเองเนี่ย อ่ะพี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
ชอบความเสมอต้นเสมอปลายของเพื่อนที่มีกับแฟนคลับ
อ๋อ
ทำไมเขาดูตอบมีสาระจังเลย
แต่ว่าชิ้นส่วนร่างกาย
เออแล้วเขาไม่มีสาระอะไร
ไม่ได้ชอบเพื่อนชอบพี่หนึ่ง
มาดีมา อ๋อ
แย่งซีนเฉย
ทำไมมีการมาบอก
เดี๋ยวชอบพี่หนึ่งเข้าไป
จบข่าว
จบเลยเรา
ร้องเพลงต่อไหม
อ่ะต่อดีกว่า
ต่อนี่คืออะไรคำถามหรืออะไร
เพลงอะไรต่อล่ะ เนี่ย
หมดแล้วไงคำถาม
เพลงร้องไปกี่เพลงแล้ว
นี่ดูนะลูกชายเจ๊ดมเนี่ย
ลูกชายเจดงนี่
ลูกชายเจ๊ดมเนี่ยน่ารักนะ รอยยิ้มนะ อดทนนี่ หล่อสุดในช่อง
จริงจริง
หล่อสุดในช่องเลย
เอาในสายตาพวกเราเนี่ย
อ๋อ
แค่เนี้ยไม่ใช่
ในสายตาแหนมไหม
เป็นกันเอง นิ้วมือนี่งดงาม มีน้ำใจ ตัวสูง
โอ้ทำไมเสียงสั่นอ่ะ
ตัวสูงนะ
ทำไมเสียงสั่น
แป๊บหนึ่งกีตาร์มันลั่น เป็นลูกที่ดีนะเจ๊ดม เป็นนักดนตรี
แต่ไม่ใช่นักร้อง
แต่ไม่ใช่นักร้อง
อยู่อย่างนั้นน่ะดีแล้ว
เซลฟี่เก่ง
อันเนี้ย
อันนี้ที่แบบ
ดอกจันไว้เลย
ชันไว้เลย ที่มาหาเนี่ยเพราะเซลฟี่เก่ง
ไม่ใช่อยู่บ้านเซลฟี่กันเองไม่ได้
มือสั่น แขนสั้นเซลฟี่เองไม่ได้
แล้วก็อะไร ตีนกา
ตีนกา
ลายเซ็น
นี่ไม่กล้าไปลบเลยจริง
ฟันสวย
มันสวย
สุภาพบุรุษ
นี่
แล้วก็ครอบครัวน่ารัก เป็นคนน่าค้นหา เสมอต้นเสมอปลาย
สุดท้าย
รักพี่หนึ่ง
รักพี่หนึ่ง ชอบพี่หนึ่งชอบอะไรก็ชอบแบบนั้น
เทพบุตรชัด
โอ้ย
perfect อ่ะ
ๆเนาะเทพบุตรชัดๆเนาะ
เกิดมาได้ยังไง
หมายถึงนู่นใช่ไหมที่
ไปถึงพี่อู๊ด ใช่พี่อู๊ดอ่ะ
โดนแย่งซีนตอนจบ
ทีเดียวจบเลยเรา
จบเลยไปไหนไม่ถูกเลย
มา
เพลงอะไรล่ะ
เราเริ่มร้อนแล้วอ่ะ